ความสุขระยะยาวเป็นตัวเลือก หากคุณไม่สามารถหาความสุขได้ในประเทศไทย ผมไม่คิดว่าคุณจะหาความสุขได้จากที่อื่นๆของโลก หนึ่งในความแนะนำจากเกรเกอร์บาวหนุ่มอเมริกันผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในอิตาลีกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนสุดท้ายตัดสินใจย้ายมาอยู่ประเทศไทย ในประเด็นการใช้ชีวิตในประเทศไทย กับข้อแลกเปลี่ยนที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira ครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประเด็นจากยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าเกรเกอร์บาวนะครับ ซึ่งเป็นชาวอเมริกันที่ย้ายไปอาศัยอยู่ในอิตาลีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ก่อนท้ายที่สุดตัดสินใจมาย้ายอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทยน่าจะเกิน หก เดือนแล้วนะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามใน YouTube ถึง หนึ่งแสน เกือบ สี่หมื่น คนนะครับ ซึ่งระยะหลังๆนะครับ ในหลายปีที่ผ่านมาก็มีกระแสชาวต่างชาติย้ายเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพและส่วนอื่นด้วยเช่นกันนะครับ หลายปีผ่านไปนะครับ เริ่มมีคนพับเสื่อกลับนะครับ หลายคนก็ประสบความสำเร็จนะครับ เขาก็เลยออกมาทำวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการอาศัยอยู่ในประเทศไทยกับสิ่งที่ต้องแลกที่ไม่เคยมีใครบอกคุณนะครับ เขาก็บอกว่าการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเหมือนจะเป็นความฝันสำหรับใครหลายๆคนนะ แต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนที่แท้จริงที่ยังไม่มีใครพูดถึง ค่าครองชีพที่ถูกอาหารอร่อยความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน มาพร้อมกับสิ่งที่ทุกคนต้องแลก ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวทางวัฒนธรรม ความเป็นจริงในระยะยาวที่จะทำให้หลายคนที่ย้ายมาโดยไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวต้องประหลาดใจนะครับ เขาบอกว่าในฐานะที่เขาอาศัยอยู่ต่างประเทศมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ สองทศวรรษในอิตาลี และตอนนี้ย้ายมาอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวร ในวิดีโอนี้นะครับจะมาอธิบายถึงว่าประเทศไทยให้สิ่งใดแก่คุณ และอะไรที่ประเทศไทยอาจจะพรากจากคุณไปอย่างเงียบๆนะครับ เขาก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าความปลอดภัยของประเทศไทย ค่าครองชีพ ความสะดวกสบาย ชุมชนอัตลักษณ์ และเหตุผลที่ชาวต่างชาติบางคนนะครับ หลายคนประสบความสำเร็จ แต่บางคนก็ต้องจากไปอย่างน่าผิดหวังนะครับ เขาก็ย้ำนะครับว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อ และก็ไม่ใช่วิดีโอเตือนภัยนะครับ แต่มันเป็นวิดีโอที่เป็นจุดกึ่งกลางที่ซื่อสัตย์ระหว่างภาพลักษณ์อันสวยหรูของประเทศไทยบนโปสการ์ดและเรื่องราวความเหนื่อยล้าที่คุณต้องอ่าที่คุณได้อ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับ เนื่องจากว่ามีชาวต่างชาติหลายคนนะครับที่ต้องพับเสื่อกลับไป เขาก็ไปรีวิวในอินเทอร์เน็ตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บ Reddit YouTube Facebook อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณกำลังคิดจะย้ายมาอยู่ประเทศไทย อาศัยอยู่ที่นี่ หรือสงสัยว่าทำไมมันรู้สึกแตกต่างจากที่คาดไว้ วิดีโอนี้นะครับก็จะช่วยให้คุณเข้าใจต่อสิ่งที่ต้องแลกนะที่มันจะทำให้คุณตกใจนะครับ สรุปภาพรวมสั้นๆในคลิปของเขานะครับ ก็พูดถึงว่ากรุงเทพปลอดภัยนะครับ ค่าครองชีพไม่สูงทุกอย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็การสร้าง community หรือว่าสร้างชุมชนของต่างชาติเนี่ยทำได้ง่ายๆมากนะครับ ก็บอกว่าคนมาแรกก็จะรู้สึก ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่พออยู่ได้ไปสักพักนะครับความตื่นเต้นเหล่านั้นกลับกลายเป็นความเป็นปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตุ๊กที่ส่งเสียงน่ารำคาญนะครับหรือว่าอาหารข้างทางที่อาจจะซ้ำซากจำเจหรือว่าต้นไม้ในสวนสาธารณะที่เป็นเพียง background ที่กลบเสียงกระทึกคึกโครมของเมืองนะครับแต่เขาจะบอกไว้ตรงนี้นะครับบอกว่าถ้าคุณคาดหวังที่จะให้กรุงเทพเป็นเหมือนบ้านคุณเขาจะบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับที่ข้อแลกเปลี่ยนที่เขาพูดถึงก็คือนะครับประเทศไทยจะไม่มีวันเหมือนบ้านเกิดของคุณที่นี่กฎเกณฑ์เปลี่ยนแปลงได้เสมอความยืดหยุ่นถูกออกแบบมาอย่างสร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังว่ามันจะเป็นเหมือนบ้านเกิดของคุณคุณก็จะสิ้นหวังอย่างแน่นอนนะครับความสุขระยะยาวมันเป็นตัวเลือกนะครับมันคือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณคุณไม่เอาความสุขของคุณไปผูกติดไว้กับสิ่งใดได้ประเทศไทยไม่ได้เปลี่ยนคุณแต่มันจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาหากคุณอยู่ในประเทศไทยแล้วคุณยังหาความสุขไม่ได้เขาก็ไม่คิดว่าคุณจะหาความสุขจากที่อื่นได้เช่นกันมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าหลายคนประสบความสำเร็จและก็คนจำนวนหนึ่งต้องพับเสื่อออกจากประเทศไทยไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนต้องแลกนะครับก็คือครับหลังจากคลิปของเขาถูกเผยแพร่ออกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเป็นไวรัลมีชาวต่างชาติเข้ารับชมถึง สองแสนสี่หมื่น ครั้งและแสดงความคิดเห็นนะครับก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นเพื่อนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนคอนเทนต์เชิงบวกต่อประเทศไทยแบบนี้ได้เพียงดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงด้วย Centrum Active ที่รวบรวมทุกวิตามินและแร่ธาตุจำเป็นที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันไว้ในหนึ่งตั้ง เอ ทู ซี นะครับหนึ่งขวดเล็กราคา สองร้อย กว่าบาทรับประทานได้ถึงหนึ่งเดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพจิ้มไปที่ product อย่างใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆยังสามารถช้อปปิ้งสินค้าอื่นที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยขอบคุณครับ
ต่างชาติท่านแรกก็เข้ามาสวนเลยนะครับ บอกว่าทำไมฉันถึงจะต้องอยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนบ้านเกิดของฉันล่ะ ฉันเกลียดบ้านเกิดของฉันจะตาย และนี่แหละคือเหตุผลที่ฉันรักประเทศไทยมาก ท่านต่อมาบอกว่าฉันย้ายจากลอนดอนมาอยู่กรุงเทพเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย ท่านต่อมาบอกว่าอาหารไทยในห้างสรรพสินค้าเหล่านั้นราคาถูกมาก ยกตัวอย่างเช่นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับข้าวสวยราคาเพียง เจ็ดสิบ บาท หรือเพียง สองจุดสาม ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้น ท่านต่อมาบอกว่าฉันรับประกันได้เลยว่ามันดีกว่ามินนิโพลิสในตอนนี้มาก ฉันอาศัยอยู่ในมินนิโซตามาทั้งชีวิต และมันเปลี่ยนไปจนฉันจำไม่ได้แล้ว ท่านต่อมาบอกว่าผมอาศัยและทำงานในประเทศไทยมาเป็นเวลา หก ปีครึ่ง ผมทั้งรักและเกลียดที่นี่ในบางครั้ง ผมได้พบกับภรรยาชาวไทยของผม ขณะที่ทำงานอยู่ที่นั่น และเราก็ยังคงอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้เป็นเวลา สิบห้า ปีแล้ว ผมคิดว่าประเทศไทยแตกต่างไปจากเมื่อหลายปีก่อน ประเทศไทยค่อนข้างค่าครองชีพถูกเมื่อตอนที่ผมอาศัยอยู่ที่นั่น แต่กรุงเทพนั้นแพงเสมอ และผมก็ได้เงินเดือนดีมากตอนที่ทำงานในกรุงเทพ หลังจากนั้นเราก็สร้างบ้านสร้างบ้านของเราเองในประเทศไทย และสักวันหนึ่งเราจะกลับไปเกษียณที่นั่น เราสามารถขายบ้านของเราในอังกฤษ และใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินบำนาญ ซึ่งคุณทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆในสหราชอาณาจักร ท่านต่อมานะครับ ทัศนคติที่ดีและความอดทนอดกลั้นจะช่วยให้ผู้คนรับมือกับสภาพแวดล้อมได้ดี ไม่ว่าพวกเขาเลือกอาศัยอยู่ที่ใดก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของคุณ และวิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว จะเป็นตัวกำหนดว่าปัญหาเหล่านั้นใหญ่โตแค่ไหน ผมคิดว่าข้อดีอย่างหนึ่งของการที่ประเทศไทยไม่เหมือนกับบ้านเกิดของคุณคือ มันทำให้ผมยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ผมรู้สึกขอบคุณมากที่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ ตราบใดที่ผมมีเงินเพียงพอและมีสุขภาพที่แข็งแรง สิ่งที่วล็อกเกอร์ต่างชาติในประเทศไทยบ่นกัน เป็นเพียงความคิดเห็นเท่านั้น ท่านต่อมาบอกว่า ตอนแรกฉันคิดว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอเชิงลบ แต่คุณหลอกฉันได้สำเร็จ มันตลกจริงๆ ผมชอบรีวิวประเทศไทยและทุกประเด็นที่คุณพูดถึงมากมาย อดใจรอไม่ไหวที่จะได้ย้ายไปอยู่ที่นั่น ขอให้คุณมีวันที่ดีนะเพื่อน ท่านต่อมาบอกว่าคุณพูดได้ดีมากและฉันก็แทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ท่านต่อมาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาห้าปี และยังรักที่นี่อยู่เสมอ เมื่อฉันเห็นต่างชาติบ่นเรื่องต่างๆ ก็เพราะเหตุผลทั้งหมดที่คุณกล่าวมานั่นแหละนะครับก็คือ ที่เขากล่าวมาก็เป็นเรื่องของทัศนคตินะครับ ถ้ามันอยู่ที่ใจนะครับ อย่าเอาความสุขไปผูกกับภายนอก ใจมีความสุขอยู่ที่ไหนก็มีความสุขนั่นเอง ท่านต่อมานะครับ กรุงเทพนั้นแตกต่างจากส่วนอื่นๆของประเทศไทยอย่างสิ้นเชิง มันเป็นเมืองที่สนุกและเหมาะสำหรับคนโสด ฉันอาศัยอยู่กับสามีลูกครึ่งไทยอเมริกันในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นบางช่วงเวลาใช้ชีวิตแบบสบายๆ ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง แต่เราจำเป็นต้องมีรถยนต์ที่นี่ ท่านต่อมาบอกว่าผมเกษียณแล้วและอาศัยอยู่ห่างจากกรุงเทพไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ ห้า ชั่วโมงนี้น่าจะเป็นแถวๆขอนแก่นบุรีรัมย์หรือไม่ก็อุดรอะไรอย่างนี้นะครับ ในชุมชนเกษตรกรรมกับภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า ยี่สิบ ปี ผู้คนในเมืองของเราเป็นมิตรและใจดีมาก นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่ภรรยาผมเกิดและเติบโตด้วย ในเวลากลางคืนที่นี่เงียบสงบมากจนได้ยินเสียงนกและจิ้งหรีด ขั้นตอนการขอวีซ่านอกเหนือจากวีซ่าท่องเที่ยวเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจทีเดียว การใช้ชีวิตอยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่และแหล่งท่องเที่ยวมีค่าใช้จ่ายถูกกว่ามากนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าถูกต้องเลยเรื่องความปลอดภัยของประเทศไทยดีเยี่ยมมาก รัฐบาลและสังคมดีกว่าหลายๆประเทศ ค่าโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตถูกกว่าสหรัฐอเมริกามาก ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างไรมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง มันสามารถสร้างให้คุณแข็งแกร่ง แต่ก็สามารถทำลายคุณได้เช่นกัน คุณอาจจะนั่งดื่มเหล้าจนตายในบาร์กับคนเสเพล แต่คุณก็สามารถเล่นกีฬาออกกำลังกาย ว่ายน้ำในสระน้ำขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ในคอนโดหรู และกินท่องเที่ยวอย่างสนุกสนานได้เช่นกัน ท่านต่อมานะครับ ประเทศไทยให้ความรู้สึกเหมือนกับบ้าน ในทางกลับกันสหรัฐอเมริกาบ้านเกิดของฉัน แต่กลับไม่ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย จุดๆๆ ท่านต่อมาบอกว่าเพิ่งกลับจากทริป สิบ วันในภาคเหนือของประเทศไทย มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมาก ผู้คนน่ารักและอาหารก็อร่อย ท่านต่อมาบอกว่านี่เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศไทย ท่านต่อมานะครับ ประเทศไทยให้ความรู้สึกเหมือนบ้านมากกว่าบ้านเกิดผมเสียอีก ผมเติบโตมากับการฝึกศิลปะการต่อสู้ และประเทศไทยคือแสงสว่างในชีวิตของผม ผมหวังว่าคุณจะเดินทางไปในพื้นที่ที่คุณพูดถึง และทำวิดีโอเพิ่มเติมนะครับพี่ชาย แรงบันดาลใจของคุณน่าทึ่งมาก ท่านต่อมาบอกว่าเกาะสมุยคือสวรรค์ อาหารอร่อย และชายหาดสวยงามเหมือนในวิดีโอเลย มันคือเรื่องจริงนะครับ ก็จะมาย้ำว่ามันตรงปกนะครับ ในวิดีโอเป็นอย่างไงตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นนะ ท่านต่อมานะครับ มันยังฟังดูดีกว่าลอสแอนเจลิสเยอะเลย ทั้งๆที่ค่าครองชีพที่นี่สูงกว่าสูงกว่าที่นั่น สามถึงสี่ เท่า แต่คุณภาพกลับด้อยกว่า ผมอยู่ที่นั่นมาแล้วเดือนหนึ่ง และจะกลับไป แอล เอ เพื่อจ่ายค่าเช่ารถ จากนั้นก็จะกลับมากรุงเทพอีกครั้งทันที ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยดีกว่าอิตาลีมาก อิตาลีเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วที่ล้าหลังที่สุด ประเทศไทยยอดเยี่ยมมาก ต่อมาท่านสุดท้ายบอกว่าสำหรับคนที่ไม่รู้สึกพอใจกับประเทศไทยและกฎระเบียบต่างๆ วิธีง่ายๆก็คือย้ายไปอยู่ประเทศอื่น
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติต่อประเด็นนะครับ การอาศัยอยู่ในประเทศไทย กับสิ่งที่คุณต้องแลกนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินคุณภาพดีจากเยอรมันวิตามินเม็ดฟู Mivolis นะครับ
วันนี้แอดมินจะต้องเติม บี สิบสอง นะครับ เพราะว่า บี สิบสอง เนี่ย
มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรงนะครับและสมองของแอดมินวันนี้ก็คือใช้งานหนักมากแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นทำงานประจำด้านการท่องเที่ยวครับต้องจำข้อมูลแต่ละประเทศรวมถึงข้อมูลของลูกค้าและซัพพลายเออร์ต่างๆตกเย็นมาหกโมงเย็นถึงสามทุ่มสี่ทุ่มก็ต้องมานั่งทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ใจฟูมาฝากทุกคนกันครับ ก็เลยต้องเอ่อส่งเสริมสมองและประสาทนะครับจะได้ มีสมองที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับ วิตามินเม็ดฟูอันนี้แอดมินรู้จักครั้งแรกตอนไปเที่ยวเยอรมันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งไกด์เขาก็แนะนำว่าที่เยอรมันขายเนี่ยหนึ่งยูโรแต่ประเทศไทยสมัยนั้นขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยมหลังจากนั้นวิตามินเม็ดฟูนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆนะครับ จนมีการนำเข้ามามากขึ้นเกิดการแข่งขันด้านราคาตอนนี้ราคาอยู่ที่หลอดละห้าสิบบาทได้ยี่สิบแท็บเล็ตนะครับเพื่อนๆสั่งสามหลอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามารถทานได้สองเดือนถือว่าคุ้มต่อการลงทุนในสุขภาพของเรานะครับเพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินทุกวันนะครับถ้าเพื่อนๆทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีวิตามินครบถ้วนมั่นใจก็ไม่จำเป็นต้องเติมต้องเสริมแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันต้องจำเป็นนะครับเพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถขาดวิตามินได้ขาดวิตามินแล้วร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าวิตามินเราครบร่างกายของเราก็จะแข็งแรงทำงานให้กับเราได้ไปจนชั่วชีวิตเลยนะครับ นอกจากเติมวิตามินคุณภาพสูงนะครับ แอดมินก็วัยนี้ริ้วรอยเริ่มมานะครับก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับก็เลยจะมีสกินแคร์มาแนะนำนั่นก็คือ L'Oreal Paris Revital Lift ซึ่งมีส่วนผสมของโปรเรตินอลครับขณะนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับก็ต้องใช้เป็น night cream นะครับมันก็จะมี day cream ด้วยตอนนี้มีจัดโปรอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับเราก็จะมาทากันให้ดูสดๆเลยครับ แอดมินก็จะ มั่นใจ รีวิวหรือว่านำมาจำหน่ายแค่ สินค้าที่ใช้เองจริงๆเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอเม็ดวิตามินกำลังละลายนะครับ ก็เติมสมองแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ ต้องออกกล้องบ่อยครับ
ซึมซับเร็วใช้ดีไม่เหนียวเหนอะที่สำคัญ เป็น สกินแคร์ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้กระปุกละสามร้อยกว่าบาทแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่แหละครับทาเป็นประจำแล้วนี่ใช้มาหลายปีแล้วครับ ทาแล้วก็เห็นผลแบบแอดมินแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเอาแล้วกันนะว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อ นี่ก็ไม่บังคับแต่ว่าอยากรีวิวนะครับอ่าเราต้องเติมอาหารสมองนะครับ โอ้ลืมอย่างหนึ่ง วิตามินเม็ดฟู่นี้เขาระบุเป็นแบบว่าเฉพาะ หลอดหนึ่งเป็น บี สิบสอง หลอดหนึ่งเป็นธาตุเหล็ก หลอดหนึ่งเป็นวิตามินซีนะครับเป็นตัวเน้นเราต้องเติมตัวรวมด้วยก็คือเซนเซนทรัม เอ ทู ซิง นะครับเพราะว่าแต่ละวันนี้ร่างกายของเราต้องการหลายวิตามินนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องมีตัวเบสหรือว่าตัว ตัวรวม แต่ถ้าวันไหนเหน็ดเหนื่อยส่วนไหนของร่างกายเหน็ดเหนื่อยสมองหรือไม่เหน็ดเหนื่อยสมองก็ต้องเติม บี สิบสอง เข้าไปแต่ถ้าวันไหนหน้าแบบโทรมหน้า หน้าเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่งก็ต้องเติมตัววิตามินซีหรือไม่ก็ธาตุเหล็กนะครับจะได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอ้สมองไหลลื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับยิ่งถ้าเราอายุเริ่มเยอะแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ย เริ่มทำงานไม่ได้เหมือน สมัยเป็นหนุ่มสาวนะครับการ ตัวช่วยเสริมให้เซลล์ของเราทำงานได้ปกติจึงสำคัญเพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแต่อย่าลืมว่าต้อง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ร่างกายทำงานให้เราตลอดชีวิตเราก็ต้องตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ